ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่ารักครั้งนี้สายไปแล้วหรือยังนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะหรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะมีห้าสิบบาทแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะ สมัครนะคะ สมาชิกนะคะแล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีหรือใครจะกดนะคะขอบคุณนะคะตรง ที่คลิปวิดีโอนะคะจะมี เอ่อเลื่อนดูนะคะตรงตรงหน้าหน้าคลิปเนาะ หรือใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เลยนะคะแบบแชทสี่คำถามร้อยแบบคอสิบนาทีร้อยสามสิบบาทนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เอ่อเป็น คิงนะคะคิงถือถ้วยเนาะ Princess of Cup นะคะ สิบถ้วย และครั้งนี้สายไปแล้วหรือยัง อันนี้เป็นนะคะอัศวินถือไม้เท้า รักครั้งนี้สายไปแล้วหรือยัง เรามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่ตรงกันมีความรักมีความรู้สึกดีๆให้กันแต่ว่า ยังไม่ได้แสดงออกนะคะเรารู้สึกว่าคุณทั้งสองคนยังไม่ได้แสดงออกเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะคะแต่ใจตรงกันนะคุณทั้งสองคนใจตรงกันแล้วก็มีความรักให้กันมากๆเลยนะคะ แต่ณตอนนี้คือกำลังรอจังหวะรอเวลาการ take action หรือการทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์อยู่ แล้วไอความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนกับ คุณทั้งสองคนเนี่ยกำลังรอการกลับมารอการเคลียร์ใจนะคะรอการคืนดีนะคะหลายๆอย่าง คุณทั้งสองคนมีความคิดว่าอยากโอบกอดกันอีกครั้งอยากเอ่อทำประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้ให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นการรอคอยนะคะการรอคอย คุณมีความปรารถนานะคะที่จะกลับมาคืนดีกันมีความปรารถนาที่จะ กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรืออาจจะกำลังคิดวางแผนการจะกลับมาอยู่ด้วยกันแต่งงานใช้ชีวิตคู่เนาะเรามองว่ายังไม่ได้สายเกินไปนะคะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ถึงเวลานะคะยังไม่ได้ถึงเวลาอันเหมาะสมนะคะ ขอดูหน่อยสิ ว่าเมื่อไหร่ อาจจะต้องรออีกสักช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณสี่เดือนนะคะ ความรักของคุณกับเขาน่าจะลงตัวมากขึ้น ตอนนี้เขาอาจจะสร้างความมั่นคงให้ชีวิตอยู่นะคะ อาจจะไปมุ่งเน้นในการทำงาน อาจจะไปต่อสู้กับการทำงานช่วงนี้เขาทำงานเหนื่อยนะ ทำงานหนักหรือตัวคุณเองก็ทำงานเหนื่อยทำงานหนักเช่นกันนะคะ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยเขายังสู้อยู่นะ เขายังมีความมั่นคงให้คุณอยู่พอสมควร คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆเก็บความรู้สึกเหมือนจะเย็นชา แต่เขาเป็นคนมั่นคงในความรักมากๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ยังไม่สายเกินไปนะคะ ถ้าคุณยังมีความปรารถนาที่จะไปต่อด้วยกันอยู่ ยังมีความมุ่งมั่นที่จะไปต่อด้วยกัน มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ได้แต่งงานด้วยกันด้วยนะคะสำหรับบางคู่บางคน ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ทุกคู่ทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้ ถ้าถามว่าความรักครั้งนี้สายเกินไปแล้วหรือยัง ยังไม่สายนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย